สวัสดีค่ะพบกับก้อยจ้า
สวัสดีครับผม แม็กซิ่ง
ค่ะ Ep3 แล้ว
เก้า สามแล้ว
สามแล้ว
สามแล้วนะเออ
ค่ะวันนี้เรายังอยู่ที่อำเภอ
ท่าเรือ
ท่าเรือเราจะพามาเยือนร้าน
กินลูกเดียวเป็นร้าน
เดี ยว สุดยอด
rare item
เออจะต้องแบบว่ามีอะไรที่พิเศษพิเศษถ้าไม่พิเศษเราไม่ทำ
พา ไม่มาให้ทำ
ใช่เราไม่ทำเราไม่จัดให้ดู
ง่ายๆเราไม่ทำ
เออเนาะ
ทำยากๆ
จะบอกว่าร้านนี้เขา ทุกอย่าง
ทำเอง
โขกใหม่โขกสด
ทำอาหารเองทุกอย่างทุกจานทำเองรวมเองหมดเลย
สดสดนะคะ ใช่แต่จะแนะนำว่าถ้าหิวจะจัดอย่าเพิ่งมา
อืม
อ่าเพราะว่าเขาใช้เวลานิดนึง
ใช่ครับ
เนื่องจากทุกอย่างทำสดใหม่
ทำเองใช่แต่ถ้าได้ลองได้ทานแล้ว
เออ ติดใจ
ฟินแน่นอน rare item ต้องที่นี่ครับ
ใช่เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศก็ดีด้วย
อืม
ไม่ใช่อาหารดีอย่างเดียวบรรยากาศเป็นแบบว่า
บ้านๆไทยๆมากเลย
ธรรมชาติเออ จะเดี๋ยวไปดูเมนูกันว่ามีอะไรที่เราจะแนะนำ recommend บ้าง
ได้ตามมาเลยครับ
เนาะเดี๋ยวไปดูเลย เราเข้ามานั่งในร้านแล้ว
ร้านไหน
ร้านกินลูกเดียวสิ
นี่ไงอยู่ตรงนี้
เออแล้วก็จะบอกว่าอาหารมาแล้ว
มารอแล้วนี่
ระหว่างที่เรานั่งรอไปแล้วสามชั่วโมง
รอ เราอ่านะไม่ถึงไม่ถึงผมจับเวลาเมื่อกี้ประมาณสี่สิบนาทีวันนี้
เราเล่น ไม่ถึง ฮะ สี่สิบนาที
อ่าวันนี้
เราจะแนะนำเมนู signature
ของที่ร้านที่ต้องมาแล้วต้องสั่งกิน
เออ อันนี้ที่ก็ชอบมาก
อะไรอะไร
นี่เลย ผัดไทยไร้เส้น
ก๋วยเตี๋ยว นี่
มีความกุ้งมีความจานจานไทย
นะครับ
อนุรักษ์ความเป็นไทยเนาะวันนี้เราพามาไทยไทยนะคะ
น่ากินมากน่ากินมาก ใช่เลย
ผัดไทยไร้เส้นอ่ะพี่แม็ก
อืม
แนะนำบ้างเมนูนี้อะไร
อันนี้จะเป็นอ่าผัดฉ่าลูกชิ้นปลากราย
กลายเป็นอะไร
กลายเป็นลูกชิ้น <laughs> นี่เลย อันนี้ให้ดูนะครับไกลๆนี่เลยนะครับ
<laughs> ปลากลายเป็นลูกชิ้นแล้ว นะคะหอมไม่อยากจะกินแต่พี่แม็กบอกว่าอย่าเพิ่งกิน
เดี๋ยวเพิ่งกินแนะนำก่อน
เออแนะนำก่อนแล้วก็อันนี้คือ
อ่ะ อันนี้อะไรน้องก้อย
ชูชีปลาเนื้ออ่อนถูกปะ
อ่า ระวังหกนะคะอ่า
อุ้ย นี่ให้ดูความกะทิอันนี้เขาแตกมันกะทินะ
ใช่
ไม่ใช่น้ำมันนะบอกเลยนะคะมีความกะทิแตกเป๊ะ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 
นี่โขลกโขลกเองเลยนะ
เออเหมือนแตกเนื้อสาว
เฮ้ยไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่เกินสาวแล้ว
เฮ้ยเราเกินแล้ว
นะคะ หมูสามชั้นทอดน้ำปลา
ใช่ครับ เมนูธรรมดาแต่อร่อยมาก
ให้ดูแบบ หอมกินที่ไหนก็อร่อย
อยากจะให้แบบกล้องเนี่ยมีรสชาติ
ชอบ <laughs> อืมถ้าเกิดว่าดมได้มีรสชาติหมูทอดใบมะกรูด
มีกลิ่นออกไปเลย อร่อย ใช่หมูทอดใบมะกรูด
ใบมะกรูดยังกินได้เลยจะบอกให้นะคะดูนะ
ใช่ test test อืมนี่นี่กินผักนะ เป็นคนกินผักนะ
อืมอร่อย
ใช่
หอมหอมมะกรูดหอมพริกแห้งนะคะนี่ดู
อร่อยจริง
ยั่วยั่วยั่ว
ๆ ไทยแท้ๆร้านนี้ไทยแท้
ไทยใช่คือลายเลยนี่เป็นลายก็หนูแบบอืมอนุรักษ์
ๆใช่ แล้วอันนี้ลายน้องแม็กอ่ะ
ส้มตำกุ้งสด
ตำกุ้งสด
สดจริงบอกเลยดูกุ้งสดจริงคือไม่มีการสะดุ้งไม่มีการลวกอะไรมาเลย
ใช่ <chuckles> กินสดๆกินได้กินได้
สดๆนะคะ มีเครื่องเคียง
ใช่ครับ
เคยไปกินส้มตำที่ไหนแล้วมีเครื่องเคียง
ที่นี่เลย
เออนี่นะคะจะมี
ครบครบตามสูตรเลย
ไข่ต้มมะตูมตูมตูม
อืม กับ
กับขนมขนมไม่ใช่ของขนมไทยขนมจีน
ขนมจีนใช่เลย
<laughs> นะคะนี่คือเมนูของเรา
เมนูแนะนำ
ใช่เมนูแนะนำเลยอยาก
มาร้านนี้ต้องสั่ง
ต้องสั่งต้องสั่ง recommend เลยคือตรงนี้
เมนูอื่นมีอีกไหม
มีอีกเยอะ
มีอีกเยอะแล้วแต่ชอบเลยนะครับ
แต่เนื่องจากว่าเรามาแค่นี้
ถูกต้อง
เราจะกินกันไม่หมดนะคะเราต้องพอเพียง
ใช่ ใช่ <chuckles>
นะ <laughs> นี่ดูแม่ครัวเราใส่ใจนะได้ยินเสียงครกไหมนี่คือตำ
อา อา นี่ นี่นี่ตำจริงนะ
ใช่ตำพริกแกงครกต่อครก
ไม่ใช่ไปซื้อตามตลาดมา
อืมหม้อต่อหม้อแล้วแม่ครัวเราใส่ที่คลุมหัวด้วย
แน่นอน ถูกต้อง
ใส่ใจรายละเอียดนะคะเออมีการตำคลุก
ใช่ ถูก
อยากกินแล้วว่า
อยากกินแล้วขอตัว
ได้ไหม มา อยากกินชิมให้ดูเลย
ชิมสิน้องก้อยชิมก่อน
นะแล้วขอชิมให้ดูเราอยากกินนี่มากเลย
อา ลอง ลอง
นี่
หิวจริงนะเนี่ย
จะดีเหรอเรากินต่อหน้าคนอื่นอย่างนี้นะ
หิวจริง ตักกุ้งให้ดูหน่อยสิ ตัวใหญ่ขนาด
ยังไม่ได้คลุกนะยังไม่ได้คลุกพริกแต่ก็อร่อย
อืม นี่ test test ตัก
อืมกุ้ง
ตักกุ้ง ตักกุ้งเลย
พี่แม็กแพ้กุ้งเสร็จน้องก้อยเลย
อืม นี่ ใหญ่มาก
บอกเลย ใหญ่จริง พี่แม็กแพ้กุ้งนี่นะ
แล้วที่สำคัญราคาไม่แพง
ไม่แพง
แต่ร้านนี้อย่างที่พี่บอกว่า
เดี๋ยวเราให้ดู หิวอย่ามา
ใช้เวลาหน่อย ใช้เวลาหน่อย
อืมต้องรอ
แต่ถ้าได้กินรับรองอร่อยแน่นอน
กุ้งสดจริง
รับประกัน
บอกเลย
รับประกันแน่นอนครับ
อืม
ร้าน Rare Item เดี๋ยวเราจะแจ้งไว้ปักหมุดไว้ให้เลย
แรงมาก
ถ้าใครอยากจะตามรีวิวเรามา
กินลูกเดียว
อา กินลูกเดียวท่าเรือ
อืมเดี๋ยวเราจะมา
search ก็ขึ้นแล้วครับ
จริงเลยก็ขึ้น
search ในกูเกิลก็ขึ้นแล้วครับ มีอยู่ร้านเดียวชื่อเดียว
ใช้เวลา ค่ะเอาช้อนเอาข้าวมาตักมา
ครับ <chuckles>
เราจะกินกันแล้วนะคะเราจะขอตัวก่อนนะ
อืม
อันนี้ข้าวนะเป็นข้าวหอมมะลิ
อืม
ข้าวหอมมะลินะหอมๆเลยแล้วก็
แล้วมีมีอะไรเม็ด
มีข้าวเขาเรียกข้าวมันปู
ๆ อืม
เออมีข้าวมันปูแซมอยู่ด้วยนะคะก็คือจะแบบว่า หอมหอมจริงนิ่มใส่ใจรายละเอียดจานนะคะมีความเป็นลายไทยด้วยคงเอกลักษณ์ของร้านที่แบบว่าไทยๆเออ
ใจด้วยขนม อ่า ร้านไทย ๆของเราใช่ครับ
มาสัมผัสกันได้เลย
อา
ไอ
นี่ ยืนยันจากคุณลุง
คุณลุง confirm นะคะลูกชิ้นปลากาย
สุดยอด
นี่นะคะคุณลุง confirm เออ
ของจริง ของจริงคุณลุง confirm ให้
ขอก่อนเลยงั้นน่ะนี่นะลูกชิ้นปลากายขอชิมเลย
ชิมๆ ปลากายเป็นไร?
ปลากายเป็นลูกชิ้น
ก็คือลูกชิ้นปลากาย
<laughs> เออปลากายเป็นลูกชิ้น
เออ
อืมหอมอร่อยจริง
ยอด
ลูกชิ้นหนึบ ขนาดเราทำแบบสดๆนะเนี่ย
ทำเองครับ
มีความเป็นหมี่
ปั้นเอง ทำเองเลย
อืมอย่าลืมฝากนิดนึง
ครับผม
เพจของพี่แม็ก
ครับว่าอีซูซุป้ายแดงเซลล์แม็คนะครับ
เออเบอร์โทร
เบอร์โทรจะเป็น ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ สี่ สอง สี่ สี่ หนึ่ง แล้วก็น้องก้อยอะไร
อีซูซุก้อยโปรแรงทั้ง
ครับ
Facebook และ YouTube นะคะอีซูซุก้อยโปรแรงโทรหาก้อยได้ที่เบอร์
อ่าฮะ
ศูนย์ หก หนึ่ง หก เจ็ด แปด แปดแปดเก้าเก้า
แปดแปดเก้าเก้านี่จำได้
เออเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกหลายๆที่มีในใจเดี๋ยวจะ
เออ ที่อื่น
เผยออกมาให้
แน่นอนรับรองไม่เหมือนใคร
ฝากไว้ด้วยนี่ Ep สามละกับรายการก้อยซ่า
ได้ขอ แม็กซิ่ง
จ้ะ
ขอกอดข้าวก่อนนะหิว
เอ้ยไม่ได้ก่อนไม่ได้ต้องตักอืม
โอเคเจอกันครับ
วันนี้ขอตัวก่อนกินข้าวกันนะคะ
ครับสวัสดีครับ